กิจกรรมเช้านี้ที่โรงเรียน วันศุกร์ที่ 7 มีนาคม 2568 เวลา 11 นาฬิกา ว่าที่ร้อยตรีสุรสิทธิ์ ถิตสมบูรณ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 เยี่ยมชม ให้กำลังใจผู้บริหารครู บุคลากรและนักเรียนในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองโปงลาง โดยมีนางสาวรัตติยา ภูมิสายดอน ศึกษานิเทศก์ประจำกลุ่มเครือข่าย นางสุธัญญา พันรักศึกษานิเทศก์ ร่วมเยี่ยมชมให้กำลังใจกิจกรรมในครั้งนี้ด้วย ขอขอบคุณ นายศรีประสิทธิ์ แสมโนชผู้อำนวยการโรงเรียนบึงวิชัยสงเคราะห์ ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาเมืองโปงลาง ให้ความอนุเคราะห์จัดสถานที่ในการแข่งขัน ขอบคุณคณะผู้บริหารบุคลากร ครูนักเรียนให้การต้อนรับเป็นอย่างดียิ่ง